ดาบพิฆาตอสูรนอกจากเรื่องดราม่าหนักแล้ว ความสนุกเฮฮาก็ล้นเหลือไม่แพ้กันค่ะ วันนี้ช่อง BINGSU จะพาไปชมฉากตลกร้องกลากหรือจะแค่อมยิ้มเบาๆที่โดนใจเจ้าของช่องกันค่ะ เริ่มด้วยอะไรเบาๆก่อนค่ะ หลังจากที่สู้กับอสูรแล้ว แก๊งพระเอกของเราก็ได้ไปพักฟื้นฟูร่างกายที่คฤหาสน์ผีเสื้อค่ะ หลังจากรักษาร่างกายจนเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว ก็จะเป็นการเริ่มฝึกปรับสภาพร่างกายเบาๆ คล้ายๆกับตอนที่เราเข้าโรงพยาบาลแล้วก่อนกลับบ้าน ก็ต้องกายภาพบำบัดยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ตัวทันจิโร่และผองเพื่อนเองก็ต้องแหกขี้ตาตื่นไปฝึกอยู่ทุกวี่ทุกวัน จนมาถึงการฝึกเป่าน้ำเต้าค่ะ ตัวทันจิโร่ก็สงสัยเหมือนกันกับตัวเจ้าของช่องนี่แหละค่ะว่าเอโตต้องเป่าให้มีเสียงงั้นเหรอ ตัวทันจิโร่ด้วยความสงสัยก็ได้แต่ถามออกไปค่ะว่า เสียงมันจะเป็นยังไงกันนะ ยังไม่ทันไรสามสาวสุดโลลิก็ได้ตอบกลับไปทันควันว่า ต้องเป่าให้แตกค่ะ เป่าให้แตกเหมือนกับลูกโป่ง แต่เดี๋ยวนะ นี่มันขวดน้ำเต้านะ แล้วถามเธอยังได้บอกกับทันจิโร่ไปด้วยนะคะว่าขวดน้ำเต้าที่ให้ฝึกจะทำมาจากวัสดุพิเศษให้แข็งกว่าทั่วๆไป ยังไม่พอนะคะ ยังมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นไปอีกด้วย โดยเฉพาะอันที่ใหญ่เป็นพิเศษใบนี้ค่ะ บ้าน่าถ้าใช้ปากเป่าไอ้ใบนี้แตกได้เนี่ย นิกแนะนำให้ทันจิโร่ไปเปิดร้านเติมลม10 ล้อ หรือไม่ก็ร้านรับเป่าทำลายบ้าน แบบในนิทานลูกหมู3ตัวเถอะค่ะ ถ้าจะขนาดนั้น แต่จนแล้วจนรอดพวกทันจิโร่และผองเพื่อนก็เป่ามันจนแตกได้สำเร็จค่ะ ปอดพวกเองนี่มันเกินคนแล้ว มาค่ะ ต่อด้วยโมเมนต์ที่ 2 อิโนะสุเกะสุดห้าว ถ้าพูดถึงอิโนะสุเกะไอหมูป่าบ้าพลัง คงต้องนึกถึงความห้าวขั้นสุดของพี่แกค่ะ หลายๆ คนคงจะได้เห็นพฤติกรรมแปลกๆ ที่ไม่เหมือนมนุษย์ปกติทั่วๆไปจากในเรื่องกันแล้วใช่ไหมคะ รู้หรือไม่คะว่าความห้าวของพี่แกเนี่ยมีมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ ย้อนกลับไปตอนที่อิโนะสุเกะเด็กๆ และใช้ชีวิตเยี่ยงหมูป่าตัวน้อยๆตัวหนึ่งวันนั้นอิโนะสุเกะก็เที่ยวไปหาอาหารในอาณาเขตการล่าของตัวเอง ไม่รู้เดินไปเดินมาอีกท่าไหน อิโนะสุเกะเบบี้ก็ได้ไปเจอเข้ากับกระท่อมโทรมๆกลางป่าค่ะ และในนั้นเองก็มีคุณปู่ที่ดูยังไงก็หน้าตาตัวประกอบชัดๆ แต่ยังไงซะท่าทางน่าจะใจดีเอามากๆอยู่คนนึงค่ะ ด้วยความสงสารหรืออะไรไม่รู้สุดท้ายแล้ว คุณปู่ก็ได้ให้อาหารอิโนะสุเกะค่ะ ว่าแต่ว่าอิโนะสุเกะตอนเด็กๆเนี่ยก็น่ารักใช้ได้เลยนะเนี่ย หลังจากนั้นไม่ทันไร ดูเหมือนว่าหลานของคุณปู่คนนี้ก็กลับมาและไล่อิโนะสุเกะไปค่ะ พร้อมกับบอกปู่ของตนเองว่า อย่าให้อาหารสัตว์นะตาแก่ ถ้าให้มันบ่อยๆเดี๋ยวมันก็พาพ่อพาแม่มาขอกินอีกหรอก แต่ถึงกระนั้นวันที่2อิโนะสุเกะก็กลับมาที่บ้านโทรมๆหลังนี้อีก รอบนี้ด้วยความที่หลานสั่งไว้ว่าห้ามให้อาหารสัตว์คุณปู่ก็เลยทำตามที่หลานพูดค่ะ โดยการไม่ให้อาหาร แต่ด้วยคุณปู่อาจจะเหงาหรืออะไรไม่รู้ คุณปู่กลับอ่านหนังสือให้ฟังแทนค่ะ เมื่อหลานกลับมาบ้านวันนี้ ก็เจอปู่ของตนเองอยู่กับหมูน้อยตัวนี้ รอบนี้ถึงแม้จะไม่ได้ให้อาหาร แต่เจ้าตัวก็ไล่อิโนะสุเกะให้กลับเข้าป่าไปอยู่ดีค่ะ พร้อมกับบอกปู่ว่าไม่ได้ไม่ได้ ถึงแม้ปู่จะไม่ได้ให้อาหารมัน แต่อ่านหนังสือให้ฟังก็ไม่ได้ไม่ได้ ไปซะชิวๆ ถึงแม้เมื่อวานจะถูกไล่ยังไง สุดท้ายวันที่ 3 อิโนะสุเกะก็มาอยู่ดีค่ะ และแล้วหลานก็กลับบ้านมาเจออีก อะไรกันตาแก่วันนี้ก็อีกแล้วเหรอ มันเป็นหมูป่าต่อให้สอนมันยังไง มันก็ไม่เข้าใจและพูดไม่ได้หรอกนะปู่ ชิวๆไปซะ ไอหมูป่าเองอย่ากลับมาให้ข้าเจออีกนะ พูดไปก็พลางกวักมือไล่อิโนะสุเกะน้อยไปด้วยค่ะ แต่รอบนี้ไม่เหมือนกับ2รอบที่แล้วค่ะ อิโนะสุเกะด้วยความที่น้องถูกไล่มา2วันติด ก็คงโมโหหนักมาก จนในที่สุดก็ฟิวขาดกระโดดเตะปากชายอายุโตเต็มวัยไปหนึ่งดอก
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่
ค่ะ เด็กกระโดดคิกหน้าผู้ใหญ่ พลางกับตะโกนด้วยความเกลี้ยกล่อมว่า ชิวๆหาเตี่ยเองเหรอ ไอหัวเหม่งคนนี้เนี่ย เรียกได้ว่าห้าวแต่เด็กเลยนะ ไอหมูป่าบ้าพลัง มาต่อกันที่โมเมนต์ที่ 3 กันค่ะ หลังจากภาค The Movie ที่เราได้ดูไปแล้วค่ะ ท่านเสาหลักเสียงสุดหล่อต้องการที่จะไปทำภารกิจบางอย่าง ก็เลยมาจับสามสาวสุดโลลิแห่งคฤหาสน์ผีเสื้อไปค่ะ แต่ด้วยความอันตราย พวกแก๊งพระเอกก็ได้อาสาที่จะไปแทนค่ะ แต่ว่าสถานที่ทำภารกิจในครั้งนี้ก็คือย่านเริงรมย์ค่ะ เพราะฉะนั้นพวกทันจิโร่ก็ต้องแต่งหญิงเพื่อเข้าไปแฝงตัวสืบข้อมูลค่ะ แต่ว่าแต่งไปแต่งมายังไงทำไมถึงได้แต่งออกมาหน้าตาอุบาทชาติชั่วขนาดนี้กันล่ะคะเนี่ย หลังจากนั้นอุซุยก็พาทั้ง3ไปขายที่ย่านเริงรมย์ค่ะ แต่ว่านะท่านเสาหลักเสียงลืมอะไรไปหรือเปล่า แต่งหน้าแบบนี้จะมีคนซื้องั้นเหรอคะ จนแล้วจนรอดก็มีคนซื้อตัวทันจิโร่ไปและตามด้วยอิโนะสุเกะ โดยสาเหตุที่ซื้อตัวอิโนะสุเกะไป เพราะว่าความสวยดันทะลุตา ถึงกระนั้นอูซุยก็ได้ห้ามอิโนะสุเกะพูดเด็ดขาดเพราะเสียงดันใหญ่เกินไปค่ะ ส่วนตัวเซนิสึขายไม่ออกจนต้องยกให้ฟรีไม่คิดเงินค่ะ ก่อนไปชมฉากสุดท้ายใครดูมาจนถึงตรงนี้บ้างคะ คอมเมนต์บอกพี่นิกด้วยนะคะ เดี๋ยวจะรีบไปกดหัวใจให้เลย ฉากสุดท้ายฉากที่ 4 เราจะมาพูดถึงโมเมนต์บ้องๆของเรนโกคุกันดีกว่าค่ะ เมื่อเสาหลักทุกคนโดนให้สั่งหาวิธีให้โทมิโอกะกิยูคนเหงา 2021 ยิ้มให้ได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม เสาหลักแต่ละคนก็เค้นหาวิธีมาทำให้เจ้าตัวยิ้มให้ได้ค่ะ จนถึงคิวของเรนโกคุเสาหลักเพลิงของเรา พี่แกได้ใช้สมองไตร่ตรองคิด และแล้วก็ตกผลึกได้วิธีนี้มาค่ะ เจ้าเห็นแว่นข้าไหมข้าหามานานแล้วไม่รู้ลืมไปไว้ที่ไหน พูดยังไม่ทันจะจบดี กิยูพวกคนไร้เพื่อนก็ตอบไปทันควันว่า ก็อยู่บนหัวนายไง เอาจริงๆพี่นิกว่ามุก5 บาท10 บาทแบบเนี้ยคงทำให้กิยูยิ้มออกมาไม่ได้หรอกค่ะ นี่พี่คิดแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่ฮาแถมยังพาเพื่อนเครียดอีกนะเรนโกคุ ก็จบไปแล้วนะคะ พี่นิกก็หวังว่าคลิปนี้จะสามารถสร้างเสียงหัวเราะหรือว่าอมยิ้มเล็กๆให้กับท่านผู้ชมได้นะคะสำหรับใครที่ดูจนจบคลิปก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ